โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง Chronic Obstructive Pulmonary Disease หรือ ซี โอ พี ดี เป็นหนึ่งในอาการปอดอักเสบเรื้อรังที่มีสาเหตุมาจากการได้รับสารก่อระคายเคืองเป็นระยะเวลานานๆ เช่น บุหรี่ หรือสารมลพิษต่างๆทางอากาศ ทำให้ผู้ป่วยมีสมรรถนะในการทำงานของปอดลดลง และมีอาการหอบเหนื่อยครับ การฟื้นฟูสมรรถภาพปอดอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอ จะช่วยลดอาการหอบเหนื่อย และเพิ่มสมรรถนะของปอดให้ดียิ่งขึ้นได้ครับ ในคลิปนี้เราจะมาสาธิตการฝึกการหายใจเพื่อลดอาการหอบเหนื่อย เทคนิคการระบายเสมหะ และการจัดท่าทางเพื่อช่วยให้ลดอาการหอบเหนื่อยได้ครับ
การหายใจเพื่อลดอาการหอบเหนื่อย ท่าที่หนึ่ง การหายใจแบบห่อริมฝีปาก เป็นวิธีการฝึกการหายใจแบบห่อริมฝีปาก โดยมีวิธีปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง หายใจเข้าทางจมูกอย่างช้าๆ นับ หนึ่ง สอง ในใจ สอง ห่อริมฝีปากเล็กน้อย สาม หายใจออกทางปากอย่างช้าๆ โดยห่อริมฝีปาก นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ในใจ ต่อไปเรามาทำพร้อมกันนะคะ หายใจเข้าทางจมูกอย่างช้าๆ นับ หนึ่ง สอง หายใจออกทางปาก นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกครั้งนะคะ หายใจเข้าทางจมูก นับ หนึ่ง สอง หายใจออกทางปาก นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ท่าที่สอง การหายใจด้วยกระบังลม เป็นวิธีการฝึกการหายใจที่เน้นการหดตัวของกล้ามเนื้อกระบังลม โดยมีวิธีปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ผ่อนคลายหัวไหล่ สอง วางมือข้างหนึ่งลงบนหน้าท้อง อีกมืออยู่บนหน้าอก สัมผัสการขยายตัวของหน้าท้องขณะหายใจเข้าผ่านทางจมูก หายใจออกด้วยวิธีห่อริมฝีปาก หดกล้ามเนื้อหน้าท้อง ท่านจะสัมผัสได้ที่ฝ่ามือว่าหน้าท้องแฟบลง โดยที่หน้าอกขยับน้อยที่สุด ต่อไปเรามาทำพร้อมกันนะคะ หายใจเข้าทางจมูก ท้องป่อง หายใจออกทางปาก ท้องแฟบ ทำซ้ำอีกครั้งนะคะ หายใจเข้าทางจมูก ท้องป่อง หายใจออกทางปาก ท้องแฟบ ท่าที่สาม การหายใจด้วยกล้ามเนื้อด้านข้างชายโครง เป็นวิธีการฝึกการหายใจ โดยเน้นกล้ามเนื้อชายโครง มีวิธีปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง ผ่อนคลายหัวไหล่ สอง วางมือบนชายโครงทั้งสองข้าง หายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางปาก สัมผัสการเคลื่อนไหวของชายโครงขณะหายใจ โดยชายโครงจะขยายออกเมื่อหายใจเข้า และจะเคลื่อนกลับเมื่อหายใจออก ต่อไปเรามาทำพร้อมกันนะคะ หายใจเข้าทางจมูก ชายโครงดันมือออก หายใจออกทางปาก ชายโครงกลับสู่ท่าปกติ ทำซ้ำอีกครั้งนะคะ หายใจเข้าทางจมูก ชายโครงดันมือออก หายใจออกทางปาก ชายโครงกลับสู่ท่าปกติ ท่าที่สี่ การฝึกหายใจร่วมกับการเพิ่มการเคลื่อนไหวของทรวงอก หนึ่ง ไขว้แขนด้านหน้า หายใจเข้าทางจมูกพร้อมกางแขนขึ้น กลับสู่ท่าเดิมพร้อมหายใจออกทางปาก ทำห้าครั้ง ทำพร้อมกันนะคะ หายใจเข้าทางจมูก ยกแขนขึ้น หายใจออกกลับสู่ท่าเดิม สอง มือเท้าเอวทั้งสองข้าง หายใจเข้าทางจมูกพร้อมหงายมือ ยกแขนเอียงไปด้านตรงข้าม กลับสู่ท่าเดิมพร้อมหายใจออกทางปาก ทำห้าครั้ง แล้วสลับข้าง ทำพร้อมกันนะคะ หายใจเข้าทางจมูก ยกแขนขึ้น เอียงไปด้านตรงข้าม หายใจออก กลับสู่ท่าเดิม เทคนิคการขับเสมหะ ท่าที่หนึ่ง การไอ นั่งในท่าที่สบาย โน้มศีรษะไปข้างหน้าเล็กน้อย วางเท้าทั้งสองข้างลงบนพื้นให้เต็มฝ่าเท้า หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ โดยใช้กระบังลม กั้นหายใจสองวินาที ให้ไอสองครั้งติดต่อกัน โดยอ้าปากเพียงเล็กน้อย การไอครั้งแรกจะช่วยให้เสมหะร่อนตัว ส่วนการไอครั้งที่สอง จะทำให้เสมหะเคลื่อนตัวมายังลำคอ หากรู้สึกว่ายังมีเสมหะค้างอยู่ ให้ทำซ้ำอีกครั้งค่ะ ต่อไปเรามาทำพร้อมกันนะคะ ท่าที่สอง การพ่นลม นั่งในท่าที่สบาย โน้มศีรษะไปข้างหน้าเล็กน้อย วางเท้าทั้งสองข้างลงบนพื้นให้เต็มฝ่าเท้า หายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ โดยใช้กระบังลม กั้นหายใจสองวินาที พ่นลมหายใจออกทางปากอย่างแรงและเร็ว หากรู้สึกว่ายังมีเสมหะค้างอยู่ ให้ทำซ้ำอีกครั้งค่ะ ต่อไปเรามาทำพร้อมกันนะคะ ท่าที่สาม การระบายเสมหะร่วมกับการหายใจ เป็นวงจรหายใจเข้าลึก และหายใจออกแรง เพื่อขับเสมหะออก เหมาะสำหรับผู้ที่ขับเสมหะได้ยาก หรือเพิ่มประสิทธิภาพในการขับเสมหะ โดยใช้สามเทคนิคสลับกัน ได้แก่ หนึ่ง การควบคุมการหายใจ คือการหายใจเข้าออกปกติทางจมูก โดยขนาดหายใจเข้า ท้องป่อง หายใจออก ท้องแฟบ สอง การออกกำลังกายขยายทรวงอก โดยหายใจเข้าลึกและหายใจออกยาว ให้เอามือทั้งสองข้างจับบริเวณชายโครงด้านข้าง แล้วทำการหายใจเข้าทางจมูก ให้ชายโครงทั้งสองข้างขยายออก ส่วนหายใจออก เป่าลมออกทางปากให้ชายโครงทั้งสองข้างยุบตัวลง สาม การหายใจออกอย่างแรง โดยหายใจเข้าลึกๆ โน้มตัวมาข้างหน้าเล็กน้อย แล้วถอนหายใจออกทางปากยาวๆแรงๆ ทำ หนึ่งถึงสอง ครั้ง โดยมีขั้นตอนการทำดังนี้ค่ะ เริ่มต้นด้วยการทำการควบคุมการหายใจ ทำสามครั้ง การออกกำลังกายขยายตัวของทรวงอก ทำสามครั้ง กลับมาทำการควบคุมการหายใจ สามครั้ง หลังจากนั้นหายใจออกอย่างแรง ทำสองครั้ง จบด้วยการควบคุมการหายใจ ทำสามครั้ง หากทำแล้วเสมหะยังออกไม่หมด ให้ทำเทคนิคนี้อีกครั้งค่ะ ท่าทางที่ช่วยลดอาการหอบเหนื่อย ท่าที่หนึ่ง ท่านอนตะแคงหนุนหมอนศีรษะสูง ท่าที่สอง ท่านั่งฟุบแขนบนหมอนที่อยู่บนโต๊ะ ท่าที่สาม ท่าโน้มตัวมาข้างหน้า โดยวางข้อศอกบนตักทั้งสองข้าง ท่าที่สี่ ท่ายืนเท้าแขนบนขอบระเบียง หรือหน้าต่าง หรือโต๊ะ ท่าที่ห้า ท่ายืนพิงผนัง ปล่อยแขนข้างลำตัว
การฝึกฟื้นฟูสมรรถภาพปอดดังกล่าวข้างต้นจะช่วยลดอาการหอบเหนื่อยในผู้ป่วย ซี โอ พี ดี และเพิ่มสมรรถนะในการหายใจให้ดียิ่งขึ้นได้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมทุกท่าน หากผู้ชมทุกท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ